หิวแล้วล่ะสิ เดี๋ยวเราจะกลับบ้านแล้วล่ะ
หมอบลง ข้างนอกมี sniper อยู่ในรถอย่าขยับ
รับไปซะ อาจารย์จะมอบภารกิจสุดท้ายให้นาย ภายใน3 เดือนนี้ นายจะต้องปกป้องผู้หญิงคนหนึ่งให้ดี เธอชื่อว่าซูว่านเฉียว เธอคือผู้วิจัยและพัฒนายาเทียน เมื่อภารกิจสำเร็จแล้ว ตราประทับจะคลายอัตโนมัติ
งั้นผมจะได้รู้ความจริง เรื่องชาติกำเนิดแล้วใช่ไหม
จำไว้ให้ดีสรรพสิ่งทั้งปวงทุกชีวิตต้องเข้าใจโลกก่อนถึงจะหลุดพ้นจากโลกได้
ซูว่านเฉียว แล้วฉันจะไปหาจากไหนล่ะเนี่ย
บ่นอะไรเนี่ยคนเขาเดินไปมา
ว่านเฉียวเราเพิ่งคุยกันได้แค่ครึ่งเดียวเองลุกออกไปดื้อๆแบบนี้ไม่มีมารยาทเลย
ว่านเฉียวเหรอ
ขอโทษนะคะคุณไป ฉันเวียนหัวนิดหน่อยนะไว้คุยกันวันหลังนะคะ
เอ้ยดึกขนาดนี้แล้วผู้หญิงกลับคนเดียวมันไม่ปลอดภัยไปพักที่โรงแรมฉันก่อนดีกว่าเราจะได้คุยกันต่อไง
คุณปล่อยพี่สาวฉันนะ
ปล่อยนะปล่อยฉันนะ ช่วยเราด้วย
ฮะ
ช่วยเราด้วย
เออ เออ
มานี่
เออ
โอ้
ปล่อยนะ
เอาไปขึ้นไปสิ
อย่าขยับนะ
ไปขึ้นไปไง
เออโอ้เออเออ
โอ้โหเจ้านาย
เฮ้ย อืมแกรู้ไหมว่าฉันเป็นใครนะฮะ
แล้วยังไงแกมีสิทธิ์มาตบหน้าฉันด้วยเหรอ
ฉันจะบอกให้นี่คือคุณชายตระกูลไปแห่งหู้ไห่รู้จักไหม
เธอคือซูว่านเฉียวใช่ไหม นี่พวกเธอโดนยาเหรอ
อ๋อฆ่ามันซะ โอ้ โอ้ฮะ
เดี๋ยวเชี่ยเฮ้ยยาเสียสาวเหรอเนี่ย
ร้อนนะ
ฮะ
ร้อนจังเลย
เฮ้ย เดี๋ยวฉันจะแก้พิษให้ก่อน
อย่าแตะตัวฉันนะ
ฉันจะบอกอะไรให้นะช้าอีกนิดเส้นเลือดเธอแตกแน่ ฮะ เฮ้ยเดี๋ยว เฮ้ย ถ้าเธอทำแบบนี้อีกฉันจะเปลี่ยนวิธีแก้พิษแล้วนะ
ฉันชอบ
ฮะ เพิ่งออกมาเองก็จะจบแล้วเหรอ เรื่องอะไรกันเนี่ย เฮ้ย
นายเป็นใครอะ ทำอะไรกับพวกเราอะ
เดี๋ยว ฉันไม่ได้ทำอะไรเธอเลยนะ อย่ามองฉันแบบนั้นสิเธอเป็นฝ่ายเริ่มก่อนเองถ้าไม่มีฉันเธอก็ตายไปนานแล้วอีกอย่างนะ ฉันต่างหากที่เป็นฝ่ายเสียหาย
นี่คุณมันน่าไม่อายอะ ฉันว่าคุณก็ฉวยโอกาสเหมือนกันนั่นแหละนะ
พูดอะไรของพวกเธอเนี่ย ฉันยอมเสี่ยงชีวิตเพื่อช่วยพวกเธอแต่กลับไม่พูดถึงเรื่องบุญคุณเลยสักคำเนี่ยนะ
เฮ้ยคุณนี่มันน่าไม่อายจริงๆอะ
ในบัตรนี้มี1 ล้าน เรื่องวันนี้ถ้ามีคนอื่นรู้อีก ฉันจะทำให้นายต้องเสียใจ
เยอะขนาดนี้เลยเหรอ
นายจะต้องปกป้องผู้หญิงคนหนึ่งให้ดีเธอชื่อว่าซูว่านเฉียว
งั้นเอางี้ ฉันจะเป็นบอดี้การ์ดให้เธอคอยคุ้มกันเธออย่างใกล้ชิดเป็นเวลา3 เดือนว่าอย่างไง เธอต้องการฉันแน่นอน โอ้โห สุกลุ่มนี่ต้อนรับพนักงานใหม่ทางการขนาดนี้เลยเหรอ
ยืนให้เรียบร้อยหน่อยเดี๋ยวคุณหนูใหญ่กับคุณหนูรองก็จะมาถึงแล้ว
ขอต้อนรับคุณหนูใหญ่คุณหนูรอง
นายมาทำอะไรที่นี่
เธอคิดว่าของแบบยาเทียนเนี่ยตระกูลตู้ผู้กุมอำนาจในหู้ไห่นี้ จะไม่สนใจได้ยังไง นอกจากตระกูลไปของเราแล้วใครจะกล้าช่วยเธอ เอ้ยว่านเฉียว แต่งงานกับฉันซะดีๆฉันจะคุ้มครองทั้งเธอและตระกูลซูให้ปลอดภัย
ไปจริงเจอคุณยังมีหน้ามาอีกเหรอ
ฉันมาบริษัทคู่หมั้นของฉันแล้วฉันมาเจอคู่หมั้นของฉัน มันไม่ได้หรือไง <laughs> น้องเมีย หรือว่าฉันสนใจแค่พี่สาวเธอ เธอเลยหึงเหรอ ไม่ต้องห่วงฉันจะเอาเธอไปด้วยก็ได้
ไปจริงเจอ
<laughs>
เรื่องมันของเรานะก็แค่เรื่องไร้สาระของผู้ใหญ่งั้นก็ยกเลิกตรงนี้เถอะ
ซูว่านเฉียว ตอนนี้ตรงหน้าเธอมันมีแค่สองทางเลือกเท่านั้น เธอจะเลือกรอให้ยาเทียนกับซูกรุ๊ปโดนคุณตู้แย่งไปหมด หรือไม่ก็ แต่งงานกับฉันนี่ อย่างน้อยก็คุ้มครองเธอและน้องสาวเธอได้นะ <laughs> โอ้
ส่งแขก
คุณไป
ใครเป็นคนอนุญาตให้แกพูดเนี่ย ฮะ ยังจะมีใครอยากพูดอีกไหม
ฉันอยากพูด
แกอีกแล้วเหรอ เรื่องเมื่อวานยังไม่เคลียร์กับแกเลยถึงกับเดินมาหาเองเลยเหรอเนี่ย เออ
เฮ้ย
อืม ไร้ประโยชน์ สุวรรณเฉียวเธอจะหักหน้ากันใช่ไหม
ที่นี่ไม่ต้อนรับนาย คุณไปจะเดินออกไปเองหรือจะให้รปภพาออกไปล่ะ
เธอคิดว่าเขาจะคุ้มครองเธอได้จริงเหรอ <laughs> อืม ดีมาก สุวรรณเฉียว ฉันให้เวลาเธอ3 วัน เรื่องมันยังเหมือนเดิม ไม่อย่างนั้น ก็อย่ามาโทษใครว่ารักษาซูคุ้มเอาไว้ไม่ได้ นี่
พี่คะ
ไม่เป็นอะไรใช่ไหม
ไม่เป็นไร แต่นาย สู้เป็นเหรอ
อ๋อ เมื่อก่อนฉันทำงานบนเขาทุกวันน่ะมีแต่งานใช้แรงเยอะๆทั้งนั้นเลย <laughs> ฉันก็แค่รปภจะไปทำอะไรได้
ก็จริงนั่นแหละ ถ้าเขามีความสามารถจริงๆ คงจะไม่ปิดบังเอาไว้หรอก
อืม
จินเคอ
เออครับ
หัวหน้ารปภอย่างคุณทำหน้าที่กันแบบนี้เหรอถึงขั้นปล่อยนักฆ่าแฝงตัวเข้ามา วันนี้ถ้าไม่มีเขาอยู่จะให้ฉันตายตรงนี้ได้ไง
คุณหนูใหญ่เป็นความผิดของผมครับ
ถ้ามีครั้งหน้าอีก ไม่ต้องมาทำงานอีก
ครับ
นายตามมา
อ๋อ
อืม
อืม
อืมนี่
คุณซูครับ เออ นี่คือภารกิจสำคัญที่คุณจัดให้เหรอ
ตอนนี้ฉันต้องไปประชุมนะหวังว่าตอนฉันกลับมานะจะได้เห็นออฟฟิศใหม่เอี่ยมนะ
นี่นี่นี่เดี๋ยวก่อน ให้ตายสิ เฮ้ย
พี่คะ พี่จะเก็บเขาไว้จริงๆเหรอ พี่คงไม่ได้สนใจเขาใช่ไหม
พูดอะไรเหลวไหล หลินซวงคนนี้นะฉันลองสืบดูแล้วไม่เจอข้อมูลอะไรเลย ฝีมือเขาไม่ธรรมดาเลยช่วงเวลานี้เก็บไว้ข้างตัวมีประโยชน์ที่สุดแถมยังคุมเขาไว้ได้ไม่ให้หลุดปากเรื่องเมื่อวาน
เฮ้ย เก็บกวาดนี่เหนื่อยกว่าฝึกวิชาอีกนะเนี่ยเอ้ย อ้า หืม
เฮ้ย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 ไปล้ำหน้าพี่ใหญ่ของฉันแล้วยังมีหน้ามากินข้าวอีกเหรอแกโดนเล่นแน่
ไม่จำเป็นต้องเสียเวลาพูดกับมันแล้ว บ้านี่ ไอ้หนู แกไปตัดนิ้วตัวเองมา3 นิ้ว แล้วเอาเงิน200,000มาชดใช้ความผิดซะ ฉันถึงจะพิจารณา ให้แกคลานออกไปจากซูกรุ๊ปทั้งเป็น
เอาสิ
ใส่หัวไปไปให้หมดเลยไป
ใส่หัวไปออกไป บังเอิญได้ฆ่านักฆ่าแค่คนเดียวก็คิดว่าตัวเองไร้เทียมทานงั้นสินะฮะ ฉันจะทำให้แกได้รู้ว่าใครคือบอสของที่นี่ไอ้กรวกเอ้ย
ยาเทียนกำลังจะเริ่มผลิตจำนวนมาก ช่องทางที่ฉันพูดถึงเมื่อกี้ ต้องรีบเดินหน้าให้ครบ
เอ้ย
มีอะไรเหรอ
เฮ้ยจึงเธอนี่เฮ้ยเขาพาคนมาหลายคนเลยเขาถือกระบองไฟฟ้ามาด้วยนะที่โรงอาหารเมื่อเช้านี้เนี่ยผู้ชายที่อยู่ข้างคุณน่ะโดนดักเรียบร้อยแถมยังไล่พวกเราออกมาหมดอีก
อะไรนะ
เฮ้ยจิ้ม ไม่เป็นไรเลยเหรอ อ๋อ โอ้ เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวก่อน
อะ
อ๋อ
โอ้โห โอ้โห
เฮ้ย
โอ้โห
อืม โอ้ย
เกิดอะไรขึ้น
คุณซูพวกคุณมากินข้าวเหรอครับอาหารที่นี่อร่อยจริงๆนะ
นายไม่เป็นไรเลย พวกเขา
เพื่อแย่งน่องไก่แค่ชิ้นเดียวพวกเขาก็เลยตบกันผมห้ามไม่ได้เลยครับ
คุณไปหลอกคนโง่เถอะ
คุณซูก็ไอ้เจ้าหมอนี่มันดูถูกพวกเราผมก็เลยคิดว่า
ฉันเตือนไปแล้วใช่ไหมมีอีกครั้งก็ไม่ต้องทำงานแล้วคำพูดฉันเข้าหูซ้ายทะลุหูขวาเหรอ พาพวกเขาไปโรงพยาบาลบริษัทออกค่าใช้จ่ายให้ ตั้งแต่พรุ่งนี้ไปพวกนายไม่ต้องมาทำงานอีกไม่เข้าใจหรือไง
เออ
อืม อ๋ออืม โอ้ย
ทำร้ายรปภ.ตัวเองทำไมลงมือหนักขนาดนี้
เขาเป็นคนของเราอะไรกันเล่านี่เขาสนิทกับหัวหน้าตระกูลไปคนนั้นมากกว่าสนิทกับคุณซะอีก
จริงด้วยเป็นไปอย่างที่คุณพูดเลยฉันไปตรวจสอบมาแล้วนักฆ่าคนนั้นเป็นจินเคอที่ปล่อยมันเข้ามาจริงๆให้ฉันเดานะ
อืม
เรื่องนี้ต้องมีความเกี่ยวข้องกับไปจิงเจอแน่ๆ
อือฮึ
ตระกูลไปกับตระกูลโหก็แค่ลูกสมุนของตระกูลตู้ในฮู่ไห่ ตั้งแต่ตัดสินใจปล่อยยาเทียนออกสู่ตลาด ฉันก็เตรียมใจสู้กับสงครามนองเลือดไว้แล้ว
อืม อ๋อ
คุณไป ผม ทำไม่สำเร็จครับ คุณไป
เออ
เป็นเพราะหลินซวงคนนั้นไม่งั้นผมก็ โอ้คุณไป
คนอะไรข้าแค่รปภยังจัดการไม่ได้ ใส่หัวไป
ครับ
อืม เฮ้ย เฮ้ย ฮัลโหลคุณตู้ ข้างตัวซูว่านเฉียวมีผู้ชายแปลกหน้ามาคนหนึ่ง ดูท่าจะยุ่งยากแล้ว
นายเอาไม่อยู่เหรอ
เออพอมันไร้ฝีมือ
ดูท่าคงหวังพึ่งพวกกระจอกไร้ชื่อพวกนี้ไม่ได้
อืม
งั้นก็ปล่อยหมาบ้าไปจัดการ
เออ เออ เออเออแล้วคุณตู้เรื่องที่เราตกลงกันไว้ก่อนหน้านี้เรื่องของสองพี่น้องตระกูลซูคู่นั้น
ทำหน้าที่ของแกให้ดีฉันต้องการแค่ยาเทียน
เออ เออ ผู้ต้องหาระดับเอถึงกับปล่อยหมาบ้าออกมาแล้ว หลินซวง แกตายแน่ <laughs>
นี่ตกลงกันก่อนนะรปภก็คือรปภส่วนคนขับรถก็อีกราคา
โอเค จอดรถก่อน นายเข้าไปกับเราด้วย
ฮะ
บอดี้การ์ดส่วนตัวต้องคุ้มกันฉันใกล้ชิดไม่ใช่เหรอ
ก่อนหน้านี้บอกไม่ต้องนี่
ตอนนี้อยากใช้แล้ว ไม่ได้เหรอ
1 ล้าน
นี่คุณ
2 ล้าน แต่ต้องตลอด 24 ชั่วโมง
ตกลง โอ้โห ผมหิวจะตายอยู่แล้วเนี่ยดูจากที่ผมคุ้มกันวันนี้เหนื่อยแทบแย่เลยเนาะไม่อยากจะเลี้ยงข้าวสักหน่อยเหรอ
บอกไว้ก่อนเลยนะ คุณอย่ามาท้าทายฉันนะ
ก็ได้ ซี่โครงหมูเปรี้ยวหวาน ปีกไก่โคกผัดผักรวม เพิ่มยำบรอกโคลีอีกจานหนึ่งได้ไหม
ก็พอไหวอยู่นะถึงจะบ้านๆไปหน่อยก็เถอะแต่ถ้าคุณสู้คนสวยลงมือทำเองเนี่ยผมก็รับได้นะ
ผักอยู่ในตู้เย็น ครัวอยู่ตรงนั้น เริ่มทำได้แล้วล่ะ
โอ้ ผมเนี่ยนะ
พวกเราไปอาบน้ำก่อนนะ อีกครึ่งชั่วโมงมากินข้าวกัน
นี่ โถ่เอ้ยให้ทำเอง ได้เวลากินข้าวแล้ว ลองชิมดูสิ ดูท่าว่ารสชาติน่าจะถูกปากคุณหนูทั้งสองคนนะ
อืม ก็ธรรมดานั่นแหละ
<laughs> คุณสู้เหนื่อยแล้วต้องกินเยอะๆหน่อย
พี่สาวฉันไม่กินของจากผู้ชาย แย่ๆหรอก
เออเออ ฉันคิดว่าการทิ้งของกินมันไม่ดีนะ มองฉันทำไมกันล่ะ กินข้าวสิ
<laughs> อืมอืมอืม โอ้โอ้
ฝืนเปิดผนึกด้วยกำลัง ถุงคำสั่งจะทำลายตัวเอง
ตาแก่นี่ ชอบมาเหลี่ยมใส่ฉันแบบนี้ตลอดเลย ดูท่าแล้ว ต้องคุ้มกันซูว่านเฉียวอีก3 เดือน เออเออเออก็ได้ก็ได้
หลินซวง
โอ้ย
ทำอะไรอยู่
เออ คือ คุณซู ดึกขนาดนี้ยังไม่นอนอีกเหรอ
พรุ่งนี้10 โมงเช้าไปกับฉันที่หนึ่ง
แค่พวกเราเหรอ
อย่าตื่นสายล่ะ
ฮะ อืม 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 จะไปไหนเหรอ
ไปห้างนะ
ฮะ ตอนนี้ซูกรุ๊ปเป็นเป้านิ่งแล้ว คุณซูกล้าช้อปปิ้งเหรอ
ก็มีนายคุ้มกันใกล้ชิดนี่
อืม
นายทำอะไรนะ
ไม่กลัวว่าผมจะเป็นคนของพวกนั้นเหรอ
ขอพักแป๊บหนึ่งถึงแล้วเรียกนะ
อืม อืม คุณซูจะมาช้อปปิ้งเหรอ
ซื้อให้นายต่างหากล่ะยังไงก็เป็นบอดี้การ์ดฉัน ก็ต้องแต่งให้ดูดีหน่อย ถือซะว่าเป็นรางวัลของนายเมื่อวานแล้วกัน
อืม โอ้โอ้ย อ่าอืม คุณซู ต้องลองทั้งหมดนี่เลยเหรอ
ไม่งั้นล่ะ
อ๋อ อ๋อ อืม อืม อืม
อืม
อ่ะอ่ะ อ่ะ เป็นยังไงบ้างอืมอืม
อืมไปลองอีกสิ
โอ้อีกแล้วเหรอ อืมหล่อเนียบเลย
อืมยังไม่ได้
ยังไม่ได้อีกเหรอ อืมนี่ล่ะ
อืม
อ๋อ อืม อืมอืม
<laughs> ก็โอเค
ให้มันโอเคจริงๆเถอะ อืม
อ่ะ หันหลังสิ
หมุนตัว
อืม
อืม เอ้ยมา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 
ช้าหน่อยก็ได้
อ้าย น่าจะพอแล้วมั้ง ทั้งชีวิตผมไม่เคยลองเสื้อเยอะขนาดนี้เลย
แฟนของคุณหล่อมาก หุ่นก็ดี แบรนด์พวกนี้ล้วนเหมาะสมกับเขามากค่ะ
เขาไม่ใช่ ช่างมันเถอะ เอาที่เราเมื่อกี้ทั้งหมดเลยค่ะ
ฮะ
ได้เลยค่ะ เดี๋ยวจะจัดการให้เดี๋ยวนี้เลยค่ะ
นี่คุณซู ผมรู้ว่าคุณรวยแต่ว่าใช้เงินแบบนี้ไม่ได้นะวันละชุดไม่ไหวหรอก
ฉันเต็มใจ รีบกลับบ้านกัน หิวแล้ว
ไม่ฟังกันเลย
ฮัลโหล
พี่คะ พี่สองคนไปแอบทำอะไรลับหลังฉันมานะ พอฉันลืมตาก็หายไปหมดแล้ว
ฉันให้เขามาช่วยยกของนะ หิวแล้วล่ะสิ เดี๋ยวเราจะกลับบ้านแล้วนะ
หมอบลง ข้างนอกมี sniper อยู่ในรถอย่าขยับ ข้างนอกมี sniper อยู่ในรถอย่าขยับ
ชีวิตแกมันก็มีค่าแค่นี้แหละ น่าสนใจดี
ให้ฉันโทรเรียกคนดีไหม
ไม่ทันแล้ว ขอถุงน่องหน่อย ผมไม่ได้ล้อเล่นนะ รีบถอดเร็ว
นายจะทำอะไร
ยิงสวนมันเลย
คลิกลิงก์ด้านล่างเพื่อดูวิดีโอฉบับเต็ม